ดูครับเพื่อนๆครับ นี่คือลูกหอยขมครับ หอยขมแท้ 100% ครับ ออกลูกครับ เกาะตามแผ่นกระเบื้องที่ผมได้มาวางไว้ครับ นี่ลูกหอยขมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห นี่ครับ หอยขมครับเต็มเลยครับนี่ นี่ครับพ่อแม่พันธุ์ครับ แล้วก็ นี่คือลูกครับ นี่ก็ลูกครับ ลูกหอยขมเต็มเลยครับ อยู่ใต้แผ่นยิปซัมนี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ konbanban channel พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับ พามาชมหอยขมครับที่ได้เลี้ยงไว้ในบ่อครับ ตอนนี้ก็2 เดือนแล้วครับ เป็นการเลี้ยงแบบปล่อยทิ้งเลยครับ ไม่เคยให้อาหารเลยครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือนี่ครับ ตอนนี้หอยขมออกลูกเต็มบ่อเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ไหมครับ ลูกหอยขมครับ โตแล้วครับเนี่ย เกาะตามรากของผักตบชวาครับ นี่คือแม่พันธุ์ที่ผมนำมาปล่อยครับ ตอน2 เดือนที่แล้วครับ ประมาณ20 กว่าตัวเองครับ นี่ครับตอนนี้นี่ครับเห็นไหมครับ ลูกเกาะใกล้แม่ของมันครับ ทำไมหอยขมถึงมีชีวิตรอดโดยที่ผมไม่ให้อาหาร สาเหตุก็มาจากว่านี่ครับ มันกินพวกตะไคร่น้ำพวกเศษดิน เศษพืชครับ ที่มันเกิดขึ้นมาเองครับภายในบ่อ ดูครับเพื่อนๆครับ นี่คือลูกหอยขมครับ หอยขมแท้ 100% ครับ ออกลูกครับ เกาะตามแผ่นกระเบื้องที่ผมได้มาวางไว้ครับ นี่ลูกหอยขมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ลูกหอยขมครับ เกาะตามแผ่นยิปซัมครับ เต็มเลยครับ นี่ไม่รวมที่เกาะตามผนังบ่ออีกนะครับเนี่ยเยอะแยะเลย ที่ผมให้ดู ตอนนี้ระบบนิเวศภายในบ่อค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามีตะไคร่น้ำเศษพืชเศษดินต่างๆที่เกาะมากับรากผักตบชวาครับ โดยกระบวนการตามธรรมชาติครับ สามารถสร้างเป็นอาหารให้กับหอยขมครับทำให้หอยขมที่ผมเลี้ยงไว้ได้2 เดือนกว่าแล้วนี่ยังไม่เห็นตัวไหนตายเลยครับ และตอนนี้ก็ได้ออกลูกมาเยอะมากครับ นี่ครับน้ำนี่ผมก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงหอยขมใหม่ๆ2 เดือนนี้ไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้โหนี่ครับ หอยขมครับเต็มเลยครับนี่ นี่ครับพ่อแม่พันธุ์ครับ แล้วก็ นี่คือลูกครับนี่ก็ลูกครับ ลูกหอยขมเต็มเลยครับ อยู่ใต้แผ่นยิปซัมนี้ครับมองด้วยตาเปล่านะครับ จะเห็นลูกหอยขมเกาะอยู่ตามพื้นบ่อเต็มเลยครับ แต่ว่ากล้องวิดีโอนี้ มันจะอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแผ่นนี้ดูบ้างครับ นี่คือลูกหอยขมครับ เดี๋ยวเราจะดูข้างหลังนะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะมีพ่อแม่พันธุ์ครับ รุ่นแรกเลยครับ ที่ผมได้มาปล่อย แล้วก็จะมีลูก บางตัวก็โตแล้วครับ บางตัวยังเล็กอยู่เลย นี่ครับ ลูกหอยขมครับที่มันเกิดครับ เปอร์เซ็นต์ในการรอดที่สูงมากเลยครับ นี่ครับผมเลี้ยงแบบ ธรรมชาติครับสร้างระบบนิเวศแบบธรรมชาติขึ้นมาให้หอยขมอาศัยอยู่ครับ วิธีที่ผมเลี้ยงนี้ แทบไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเลยครับ ปล่อยให้อยู่แบบธรรมชาติไปเลยครับ ตอนนี้2 เดือนแล้วครับ ปรากฏว่า หอยขมได้ออกลูกเป็นจำนวนมากครับในบ่อ นี่ครับมองไปทางไหนก็เต็มเลยครับในบ่อครับเนี่ย ทั้งลูกทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นเดิมครับ ครับเพื่อนๆครับ ผลจากการเลี้ยงหอยขม ทดลองเลี้ยงมา2 เดือนเนี่ย เป็นที่พอใจครับ หอยขมนี่ไม่มีตายเลยครับ การขยายพันธุ์ก็ประสบความสำเร็จครับหอยขมออกลูกครับ เต็มเลยครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นลูกหอยขม เต็มพื้นบ่อเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผม จะดูเป็นระยะระยะครับ เดี๋ยว ผลการเลี้ยงเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปลงเป็น ระยะระยะให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม เพื่อให้ผมทำคลิปดีๆต่อไป ให้กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ